เฮ้ย หนุ่มสองคนนั้นโดนอยู่ว่ะ
กลัวเหรอ ระดับเราไม่กลัวว่ะแจ็ค
ต้อง
Come on เจสัน มิง
ไอเตอร์ออนดอทได้เห็นปะไอเตอร์ออนดอทได้
มิง
เป็นพักผ่อนพี่
ฮัลโหลมีอะไรมีใครได้อะไรบ้างหรือยัง
ไปพักผ่อนครับพี่
เราอยากได้ อ้าว
ไอ้เหี้ยหน้ากูอีดอก
อยากได้อะไรคะ
อยากได้เธอมาควงแขนอยากได้เธอมาเป็นแฟน
พูด ไอ้
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเขาทั้งแก๊งไอ้เจเขาทั้งแก๊งไอ้เหี้ยมึงเป็นใคร
ไอ้สัส
เขาทั้งแก๊งนะมึง มึงเตรียมไว้ด้วย
ไอ้สัตว์กูตกใจเลยพูดมาแต่ละเสียงเลยอะ ทั้งนั้นเลย ตอนนี้เราอยากได้ใบพัด
เธอเธอเธอ
เจเขาเรียกมึงอะ
ครับ
เธอจะหนีไปทางเรือเหรอ
ใช่เราอยากขึ้นเรือ
ฉันไม่ให้เธอหนีหรอก
ทำไมเล่า
เราจะไปด้วย
คนเรามันไม่พอเธอจะมาแซนด์วิชกับเราเหรอ
Whoa. There. Got it.
หยอกขาดไปพัดว่ะ สะพึงเลยว่ะเหี้ยกูสะพึงเลยว่ะ
สะพึ่ง
จ้าพึง หลังขวาหลังขวาดิ
ฮะ
เขาแก๊งเดียวกันหมดเลยเนี่ยทุกคนน่ะเชื่อกูไหม
ใช่เหรอวะ
ตั้งแต่ killer ยันเขาอะ
เฮ้ยเขาตายแล้วเนี่ยแจ๊คเขาพูดกับกูไม่ได้แล้ว <laughs> คนชื่อเนี่ย
วายตายเขาบอกแบนแบงบอกไม่ให้เราไป
เขาบอกเขาบอกจะไปด้วยแต่คือเขาเขาไปแล้วอ่ะแจ๊ค
เออไม่ให้ไปหรอกตายแล้วเลย
ไม่ ไม่ให้ไปหรอกจะไปด้วยเป็นไงล่ะตายเลย
ตายเกิดเป็นซอมบี้
ใบพัด
ใบพัดแต่มันจะเป็นชิ้นส่วนที่หายากครับถ้าเกิดคนที่ตาไม่แหลมคมเนี่ยก็คือจะไม่มีทางเห็นได้ฮะ ซึ่งผมเนี่ยประสบการณ์การหา
ตัวเองตายไวจังเลย แล้วบอกจะไปกับเราไง ได้ยินเราใช่ไหม เสียงที่เสียงเราส่งไปถึงใจเธอหรือเปล่า
โอ้คุณพระ
ฉันกลับมาแล้ว ฉันจะกลับมาทวงทุก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกลับมาเป็นทอมมี่
อย่าง
เจเจมึงพร้อมปะ
พอพอพอ จะกลับมาทวงอะไรล่ะครับ
ประตูหลังระวังแถบ
ฉันจะกลับมาทวงเรือฉันจะไปเรือ
เจมึงอย่ามึงเงียบไว้มึงเงียบไว้
เธอเธออยากโดนแซนด์วิชเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะ เรามีกุญแจรถไม่ใครจะไปรถกับเราบ้าง
เราไม่ชอบขึ้นรถเราชอบขึ้นเรือ
บานาน่าโบ๊ท
ฆาตกรคะมีคนจะไปเรือ
banana banana boat
โอ้ยเจรีบมาดิเฮียความแตกว่ะ
ความแตกดิ
Hey go to the boat
ทำไมเธอทำอย่างนี้กับเราอ่ะเธอ เราจะโกรธเราจะไม่รักเธอแล้วนะ
Put that in right?
<laughs> อีบ้านนอกเร็วๆ
เส้นชัยอยู่แค่เอื้อมเจ
พวกเธอใจร้ายมาก
เร็ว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 
Okay, all set. Time to get out of here.
ยินดีต้อนรับสู่ช่องงูพิษค่ะ
อย่าทำร้ายกันเลยเข้าใจไหมครับ
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ไปดิไปดิไปดิ
รอดนะโว้ย ไปแล้วไปแล้วโว้ย
อ้า อ้า
อ่ะอ่ะ รอดแล้วโว้ย แดดดี้แกล้งผมเหรอ
ขาดกุญแจอะเธอ
ขาดแค่กุญแจเหรอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
เราใช้กุญแจเราสะเดาะได้ไหม
<laughs> นั่นเธอก็ไปทำเลย
<laughs> ไม่ใช่อาการเขายังไม่แบบ
<laughs> ที่กุญแจเราสะเดาะ
ฉันมีปืนใครมีกุญแจ
แดดดี้แม่ง แกล้งวะ
ใครมีกุญแจส่งมันมาให้ฉัน
เรา ฉันไม่มีนะ
ส่งกุญแจมาให้ฉัน
ฉันมีอยู่ในกางเกงเอาไหม
ถอดออกมาเดี๋ยวนี้
ไม่ฉันจะไม่ให้เธอ
หลอนเลยโห ชื่อก๊อปเกตเอด้วยตูดซอมคอม โดเนทมานะห้าสิบอ่ะโห
เปิดไว้ก่อน
หลอนเลยอ่ะพี่พี่ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ขายให้กุญแจ
กลัวนะพี่
เธอมันเป็นรถสีเหลืองมานั่งได้สองคนนี่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาฟิล
หาเฟล
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราไปฆ่าคนที่กำลังจะไปรถฟ้าเพราะรถฟ้าเขากำลังจะออกกันแล้ว
เจไปฟาร์ม เฮ้ยจริงเหรอ
ทำไมชั่วจังเลยอ่ะ
รถฟ้ายังไม่ใส่อะไรเลย
เจเจไปบ้านเลขหกกัน
ไปเดี๋ยวมึงอยู่ไหนอะ
ตาย อยู่บ้านบ้านหมาบ้านหมาบ้านหมามาเลย
ฮะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เธอเธอจะปกป้องเราหน่อยเรามีฟิล
เอ้าพี่แจ็ค
แจ็คมีคนมีฟิวแจ็คมานี่ก่อน
What
เจเจแท็กซี่เหรอ
ไม่ต้องไปแล้ว
เออ
เราจะปกป้องเธอเหมือนปกป้องของของเรา
ผู้ชายมาปกป้องฉันเร็ว
พี่แจ็คชอบเลยแนวนี้
เฮ้ย
เกี่ยวงานเกม
เราจะปกป้องเธอเอง
ปวดท้องเลยอะ
ขอบคุณห้าสิบ donate เลยครับผม
ขึ้นไปโชว์แล้ว ต่อไปกูขึ้นไปโชว์แล้ว
<laughs> โอปป้าเจ
เราขึ้นไปโชว์แล้วเธอ
เราขึ้นไปโชว์แล้วเธอ
Thanks for donation ครับผมน่ารักมากเลย
ไปเลย
พวกปากรวดเร็ว
เธอ นึกว่ามียา
เราฉีดโคโลนแล้ว
เราจะฉีดยาให้เธออยู่เลย
Oh, thank God.
โทรด่วน
Please send help. Camp Crystal Lake. It's Jason. No, this is not a prank. He's back. Help!
เธอว่าเราหล่อไหม
เธอมี perk พ่อเป็นตำรวจไหม
perk อะไรนะ
พ่อเป็นตำรวจ
พ่อเป็นตำรวจ เนี่ยมีแต่ perk
มาดิ
มันจะเรียกตำรวจได้เร็วขึ้น
โอ้โหพ่อกูเป็นตำรวจว่ะไอ้เหี้ย perk เด็ดเลยว่ะ
เรามีแต่เราไม่ได้ใช้เลย
นางเด๋อมาสิ
เอาละเอาละเล็ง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  นี่ไง สุดยอดเลยไก่
ดิวติ๊กเกอร์แกไปไหนมาดิวติ๊กเกอร์ได้ยังอ่ะ
แจ็คลงมาดิ
ดิวมึงนี่ไปมามึงก็อย่างนินจานะมึงเนี่ยฮะ killer อยู่ไหนอะ
แจ็คลง cover กูเออ ได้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 ฟรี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 
You like that, asshole?
รอออกตำรวจแจ็ค
โอ้เบบี้ เดี๋ยวกูเก็บกระกระเอ่อกระกระเทียมไว้ก่อน ขอที่หนึ่งได้ไหม
อ่าได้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 
ขอแค่ที
ยืนรอให้นะยืนรอให้
ไปข้างใน อุ้ยไอ้เหี้ยมันเป็น
ลบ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 
อ้าว
โอเคโอเค
เอามามา
ไปจัดการ
อ้าวไปแล้ว
โดนไหม
<laughs> ไปแล้วเด้อ
ไปเลย <laughs>
โอ้ยเจ
โดนโดน
บ้าจิ๊บ
โคตรแม่น
เจมีคนขับรถว่ะ
ขับไปเลย เฮ้ยรถพร้อมมั้ยนี่ เอาไปเลยเปล่า
ด้วยไปด้วยไปด้วย
รู้สึกว่ารถจะพร้อมนะ
สะดุดสะดุด
เราจะเสียสละให้เธอออกไปก่อนนะโอเคไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะปกป้องเธอเอง
แจ็ค
ฮะ
<laughs> มึงทำอะไรตรงนั้น
กูยัง กูยังเสียวโดเนทเมื่อกี้อยู่เลยอ่ะ
ที่เลือดอาบนี่คือฟันกันเองหรือว่าโดนฆาตกรฟันนะฮะ
กูนึกว่าเขามาโดเนท โดนฆาตกรครับ
โดนฆาตกรครับ
สองที่ค่ะสองที่
ไปไหมไปไหม
ว้ายดอก มันมาทางกู
<laughs>
เหี้ย สักทีที่มึงไงสัตว์เจ๊โคกหน่อย
สักทีเหรอ สักที
โอ้ยโอ้ย
ทันป่ะเนี่ย นี่ไง
นี่ไง ฉีดยาก่อนทีนึงร่างกายอ่อนแอ
แจ็คกูไม่มีแมปนำหน่อยไปเข้าถนนใหญ่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวจะพาไปสู่เมืองศรีวิไล เมืองแห่งความรุ่งโรจน์
เขาจะบิงนะระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเพลินแจ็ค คนอยู่หลังก็เสียเปรียบ
นี่ไง เข้าบ้านหลังหน้านะ
โอเควิ่งเลยวิ่งเลยกูซ้ายมึงขวา
สรุปประตูไม่ได้ไม่ได้ล็อกไอสัตว์
ยังไงก็โคบได้
โอ้ยมีเพื่อนเข้ามาแล้วแต่มันไม่ล็อกประตูอ่ะมันเป็นใคร มันเป็นใครนะ มาเฮ้ยทางนี้ให้เล่นให้เล่น
ให้ทางนี้ให้เล่นให้เล่น
คำคำ
คำ
อะไรอะไรอะไร
เข้ามาดิ
เข้ามาดิ
เฮ้ย กำแล้วไง
เจ๊กูเจอ
เร็วๆเธอเธอเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วไม่มีสเปรย์ไม่มีสเปรย์
เฮ้ยเจ ไม่เดี๋ยวฉีดให้มานี่มานี่มานี่
มันเดี๋ยวฉีดให้มานี่มานี่มานี่
โอเคสวย
เฮ้สวย
เฮ้ยตรงนี้มีทั้งน้ำมันทั้งแบตเตอรี่เลยว่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีทั้งน้ำมันทั้งแบตเตอรี่เลยว่ะ
ดูดิดูดิ
เราใส่เราใส่แบตไปแล้ว
คนของของ
ขาดกุญแจ
เราก็มีน้ำมันนะ
น้ำมันอะไรเหลือ
เจมึงใส่ครบทุกอย่างแล้วเหรอ
ครบแล้ว
เจโคบกูหน่อย
น้ำมัน น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันน้ำมัน
เหี้ยแล้ว เจ
เออ เออ
เจ
อาวุธแตกอาวุธแตก อาวุธกูแตก <laughs>
อุ้ยเฮ้ยมึงหัดทำ
ไม่คู่หูเราตายแล้ว
ทำตุ้มตับตายสัตว์กูกลับมาเกิดเป็นทอม่มี่มึงรอ
ไม
เธอเอาน้ำมันไปใส่รถได้ไหม
เนี่ยกำลังใส่น้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราซ่อมเราเราซ่อมไม่ได้เราซ่อมไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงคนอีกคนนึงอ่ะ
เฮ้ยเจมีคนใส่น้ำมันแล้ว
ขัดกุญแจขัดกุญแจขัดกุญแจ
เธอเธอ cover เราหน่อย
มีกุญแจค่ะกำลังไปค่ะ
ฝาก
ครับ
ออกไปรอ
เฮ้ยแต่ตอนเรียนอยู่มันจับหามผมทุกวันอะ
เราจะรอเธอที่ท่าน้ำได้ไหม
เผลอหน่อยแม่งมาจับหามกู
เราต้องมีอะไรติดไม้ติดมือ
จับแล้วรู้สึกไงบ้าง
เรามีเป็นด้ามเลย
ก็ไม่รู้ดิ
โอ้ย
ก็ลองจับดูก็แปลกๆดีอะ
เรามีโคเรียคริง
ไม่มีของ
เรามีหม้อตามมาลาย
ซีบรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮียใครยิง
ยี่ห้อซีกันนะเว้ย จริงๆอ่ะยี่ห้อม้าลายนี่คือยี่ห้อซีกัน
เราไม่มีอะไรเลยอ่ะเราวิ่งไปริมน้ำได้ไหมมีของไหม
ซีกันมันไอ้นี่นี่ว่ามันนกนางนวล
ไม่มีเหรอ
ซีบราซีบรา เฮ้ยเพื่อนขึ้นรถแล้วกูยังไม่เกิดเลยเย้ย
เจนแนทอยู่ไหนอะ
แจ็คเป็นทอมมี่อ่ะ ไม่เป็นมึงตายคนเดียว กูติกูช่วยมึงจนไอ้นี่พังอ่ะแจ็ค
ฮะ
ผู้ชายมานี่
ใช่เขาเรียกมึงอะเจ
ครับแป๊บนึงครับ
เขาเรียกตัวผู้อะ
ขึ้นรถอลิสขึ้นรถแล้ว
เรา เรามาหาอะไรติด
ALICE เร็วค่ะ
เรียบร้อยเจรถติดเจ
ฮะ
เฮ้ย killer ล้วงไม่เจ killer ล้วงในรถไม่เป็นเจมันต้องกด E จริงๆแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
มันกดคลิกซ้ายใช่ เฮ้ยระวังโดนรถชนไอ้เหี้ย โดน
Damn it! Just die!
สตาร์ทเลยเขาสตาร์ทอยู่สตาร์ทเลยสตาร์ทเลย ถอยหลังถอยหลัง
อยากไปไล่จับนมสาวๆในห้องบ้างวะ ติดเจมันติดต้นไม้ข้างหลังแล้วก็เดินหน้าไปโดน ขับขับไม่ค่อยเก่งกว่าคนนี้
ขับไปก่อนครับผม ขับไปก่อนขับไปก่อน
เฮ้ยแม่งบิงมา
ได้ดิ โอเคเขานอนแล้วรอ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 แป๊บนึง
มาค่ะมาค่ะขึ้นเลย
ไปเลยครับผม
ชัดเลยเสียงก็ชัดอะคนเนี้ย
เฮ้ยเธอทำไมขับขี่ยังอ่ะโอ้โห เธอไม่ขับขี่
ขั
<laughs>
ขับรถโคตรเถื่อนเลย
บฟา
ทำไมขับขี่ยังครับขอสัมภาษณ์
เดอะฟาสที่สะกดด้วย
ทำแล้วทำแล้ว
ทำแล้วเหรอนี่จะฟาสเก้าเลยไหมครับ
ค่ะ
ฟาสเก้าฟาสเก้า
แต่เคนคัน
เอ้ยรอเพื่อนเหรอหรืออะไร
ปลดปล่อยความหึงใส่เมียอย่างเต็มที่เต็มรูปแบบ ไปไปดิวะโหล
อ่านแล้ว
รอเพื่อนเขารอเพื่อน
สักครู่นะคะรอเพื่อนก่อนนะคะ
ครับผมรอได้เสมอ
กูไม่อยากเป็นทอมมี่แล้วเนี่ย อะไรนะมาค่ะมาค่ะขึ้นเลย ยมไปดิยมไป
<laughs> มาค่ะมาค่ะขึ้นเลยขย่มไปดิ <laughs> อุ้ยโอ้โห ได้ เธอเธอขับได้เก่งมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราชอบเวลาเธอขับแบบมันแบบมันเทพมากเลย
อย่าอย่าไปชมเดี๋ยวความ
เย้ ขำแห้งด้วย
ไม่เอานะ อย่านะอย่า
<laughs> มันค้างตรงแผนที่อะแจ๊คมันยืนตรงแผนที่ค้างเลย
ไปค้าง
เฮ้ยเป็นทอมมี่มีคนเป็นทอมมี่นะแจ๊คสวย สวัสดีต้นอ้อนะครับ อ๋อ
Okay, all set.
เดี๋ยวเร็วมันมา
Time to get out of here.
ไม่ทันแจ็ค ไม่ทันลงน้ำตาย ขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบกเลยขึ้นบกเลย ไม่รอดจริงไม่รอดจริง เนี่ย
เย้ย
<laughs> มึงลงทำไมไอ้แจ็ค
ไอ้
ขึ้นมาขึ้นดิ
เหี้ย ไม่ กูนึก ว่ากูนั่งผิดที่
Fixed it.
นั่งไอ้เจ
I'm out of here.
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้แจ็ค ไอ้ควายเอ้ย
ไม่กูต้องเป็นคนขับดิ
โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
กูต้องเป็นคนขับดิโอ้
กูตายต่อไอ้สัสกูตายแล้วเนี่ย ฟัก
กูต้องเป็น
ไอ้เหี้ยอะไรของมึง
กูต้องเป็นคนขับ
โอ้ยอย่า
โอ้ยเจ็บลิ้น
โอ้ย มาดิสัส <laughs> มาดิ
เรียบร้อยไหมมึง มันกดมึงไม่ได้เหรอ
เออ
ทั้งวันเลยออกดิ
มาดิเออ
แม่งก็โยกอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ว่ายน้ำหนี <laughs> อย่างนี้ ไอ้เชี่ยนั่นก็โยกไปเถอะ ทั้งวันเจ๊เอาดิ
โอ้ no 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 โอ้ยแม่งหัวร้อนสัตว์อ่ะเชื่อกูไหม